สวัสดีครับผมมื้อนี้ มีงานมารีวิวให้ชม หากระบอกนะครับ มีของไผบ้าง ไปติดตามชมกันเลยครับ นี่คือชุดแรกของปีนะครับ มีของไผแน่ก็ รับชมครับผม กระบอกแรกนี่เป็นมือสอด ของคุณแม่นนะครับ คุณแม่นคนสาย อันนี้เป็นงานไทยครับ เพิ่นเอาชุดล่างมาอีก ไม่เห็ดไทยครับ เป็นมือสอดครับ ชมไทยครับ เป็นมือสอดไล่ไหมครับ เป็นไทยไม่มาดูนะครับ ตัวนี้เป็นล่างกลมครับ ปีกโลเลย ต่อถ่ายสวยๆครับ ตัด กระบอกที่สองครับ เป็น กำข้อ ล่างอลูมิเนียมของคุณโสพลนะครับ ตัวนี้ เป็นไทยเรียบแกะกันลื่น ข้อแกะกันลื่นกระโจมมือครับ ชมไทยครับ ต่อไทยไม่ดำสวยๆครับ ครอบไกสแตนเลสครับ ไกสแตนเลสเซฟนกครับ รางอลูมิเนียมจับท่อสแตนเลสครับผม ปีกเป็นปีก โรลเลอร์หาสิบเส้นครับ โรลเลอร์ลูกปืนนะครับ นี่ชมไทยครับ ก็ เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะยิงได้ทั้งถนัดซ้ายถนัดขวาครับผม นะครับ ตัวนี้น้ำหนักเบา อันนี้สั่งให้เบิ้งครับ น้ำหนักรวมอยู่ที่ เท่าไหร่นะ สองกิโลสามขีดนะครับ สองกิโลสามขีดครับก็ถือว่าเบาครับสำหรับร่างเนี้ย เพราะว่าตัวร่างก็มีน้ำหนักนะครับ กระบอกที่สาม เป็นของคุณ สายชนนครสวรรค์นะครับ เป็นกำคอล่องนิ้วประดูทั้งลำครับผม ไล่กีบสวยๆครับ ตัวนี้เป็นสเปค สองพันแปด นะครับ ประดูทั้งลำ ครอบไกสแตนเลสครับ ไกสแตนเลสเซฟนก ล่างเป็นล่างประดูนะครับ จับท่อสแตนเลส ปีกค้างคาว ซี เอ็น ซี รูสไลด์ครับ ท้ายแกะเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ ยิงได้ทั้งคนถนัดซ้ายถนัดขวาครับผม น้ำหนักเบาครับ มาชั่งน้ำหนักให้ดู ศูนย์ศูนย์นะครับ สองกิโลหนึ่งขีดนะครับ ตอนนี้ น้ำหนักถือว่ากำลังดีครับ เบาครับ กระบอกที่สี่เป็นของคุณคมศักดิ์นะครับ เป็นกำข้อท้ายเรียบ แกะข้อกันลื่นแต่ว่าบอลงสีดำครับ ตัวนี้ก็เบาครับ น้ำหนักดีมากเลย ปะดูทั้งลำนะครับ ชมไทยครับ ขอบไก่อลูมิเนียมครับ ไก่สแตนเลสเซฟนกครับผม จับทอสแตนเลส ปีกเป็นปีกลูกสไลด์ ซี เอ็น ซี นะครับ ยิงน็อตสี่ตัวครับ บ่มีโยกครับผม มีเซฟทุกตัวนะครับ เป็นเซฟนกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ สองพันหกร้อย บาท ค่าส่งโอน หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่าส่งปลายทาง สองร้อยห้าสิบ นะครับ สั่งทำมีมัดจำสามร้อยครับผม มาชมน้ำหนักกันครับ เบาแค่ไหนมาชมกัน โอ้ ตัวนี้เบาครับ สองโล ว่าถึงขีดครับผม เจ็ดสิบห้ากรัมครับ น้ำหนัก ถือว่าสุดยอดมาก เป็นไม้เก่าน้ำเหรอครับ เป็นประดูเก่า น้ำหนักก็เลยเบาครับ แล้วก็ท้ายชุดใหม่ๆนี่สิรีดเลี้ยวลงนะครับ สิเหลือท้ายเลี้ยวเบาๆครับ เหมาะมือดีครับ กระบอกที่ห้าเป็นของคุณสุธีนะครับ เป็นกำข้อข้างเลียงครับ บะดูทั้งลำครับตัวนี้ ช่วงท้าย ข้อไก่สแตนเลสครับ ไก่สแตนเลสเซมนก จับท่อสแตนเลสครับ ปีกห้าสิบ ซี เอ็น ซี รูสไลด์ครับผม ยิงน็อตสี่ตัวนะครับ ยิงสกรูสี่ตัวครับ ตัวนี้ก็น้ำหนัก เบาครับ น้ำหนักเบา แต่ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่สองโลหนึ่งขีดแปดสิบกรัมนะครับ ตัวนี้เป็นปลาดูสีเข้มครับก็สิมีน้ำหนักกว่าหมูหน่อยนึง นิดนึง ชุดแรกของปีก็สิมีอยู่ห้ากระบอกนี่นะครับ ตอนนี้ ปืนน่ะเรียบร้อยแล้วแต่ว่า รอลูกดอกนะครับ ผมจะเฮ็ดจั่งใดกิน จักสิวางแผนแนวใด ลูกดอกเพิ่นก็บ่ได้ส่งมาอยู่ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ